สาวฮอตข้ามปีแรงฉุดไม่อยู่ครับ ต้องเธอคนนี้เลยละครับ หญิงรัฐาที่ล่าสุดได้รับรางวัลจากประเทศเกาหลีนี่เลยฮะ
เออ นี่เลยครับบอส
Asian Model Festival Awards นั่นเองนะครับผมผู้ชมหลายคนเลยสงสัยหญิงเลยว่าทำไมถึงเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปรับรางวัลนี้ครับ
ครับ อืม
จริงๆ ทางทีมงานที่นู่นติดต่อเข้ามานะคะ เพราะว่าคำว่าโมเดลในเอเชียเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่เป็นนางแบบเพียงเดียว
อืม เออ
คำว่าโมเดลคืออาจจะเป็นนักแสดงนักร้องที่มีผลงานที่
ครับ
น่าติดตามในช่วงปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเราก็เลยได้รับเลือกเป็นหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ แต่ใช่ที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นหนังต่างชาติ
อ๋อ ครับ
ที่กำลังจะเข้าฉายในเดือนพฤษภาคมนะครับ เล่นกับ
อ่า
Ryan Gosling
Ryan Gosling นะครับ Only God Forgives
ไรอันกอสลี
ใช่
yeah
นะครับ แล้วก็ยังมีจันดาราใช่ไหม
ครับใช่ครับบอสครับ
เป็นครั้งแรกที่ไปเกาหลีป่ะ
ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่เคยไปเกาหลีเลย
ผมถามหน่อยทีมงานใช้เกณฑ์อะไร
<laughs> อ่า
นะครับในการตัดสิน
หลักๆก็คงเป็นหญิงทราบมาว่ามีหลายๆคนที่โดนเสนอชื่อนะคะ
ครับ
แต่หลักๆก็คงเป็นเรื่องของผลงานที่
อืม
ครับ
ผ่านมาในปีที่แล้วมากกว่าแล้ว
ครับ
ต้องยอมรับว่าผลงานภาพยนตร์อาจ จะเหมือนกับได้เห็นในหลายๆประเทศในเอเชียสำหรับจันดาราเองก็มีฉายที่ฟิลิปปินส์มีฉายที่อินโดแล้วก็ฮ่องกงแล้วก็ที่ไต้หวันด้วยสำหรับภาคแรกนะคะ
จันดาราคุณว่ามีส่วนไหม ที่จีน แต่ที่จีนไม่ได้ฉายด้วยข่าว
ที่จีนยังค่ะ
แต่ว่ามีคนเอาไปอัพขึ้น
ยังครับ
YouTube ไง
ใช่
ค่ะ
คือหนังไทยที่ดังในจีนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนอัพขึ้น YouTube นะครับเพราะที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีโควต้าต่อปีว่าหนังจะเข้าไปได้กี่เรื่องแต่ถ้าหนังที่เกี่ยวกับเซ็กอะไรหน่อยเนี่ยเขาก็จะไม่ให้แม้กระทั่งหนังผี
ครับ อืม จริงเหรอ
จริงๆคือประเทศเขาจะชัดเจนมากเลยว่าหนังบางประเภทเนี่ยไม่สามารถเข้าไปฉายได้อย่างสิ่งเล็กๆของโอ้เนี่ยเข้าไปฉายได้ แต่คิดว่าจันดาราโชคดีด้วยไหมเอ่ยที่มีมาริโอมาเรอร์
อ๋อ
หญิงว่าเกี่ยวค่ะเพราะว่าอย่างน้องเองน้องก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงตอนนี้คือทั่วเอเชียละสำหรับน้องโอใช่ค่ะก็คงมีผลด้วยเพราะว่าจริงๆในการโปรโมทจันดาราก็ต้องเอาน้องโอ
อืม
เป็นตัวนำ
กับน้องนิวนำอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมัน
ครับบอส
มีข่าว
อืม
ของกุ๊บกิ๊บกับโอ้
ฮะ
ห่างกันแล้วอะไรประมาณนี้แล้วเผอิญคุณมาเล่นพอดีเลยจันดาราแล้วคนก็คงมีการพูดว่าคุณก็เป็นมือที่สามจะรับได้ใช่ไหม สามารถเคลียร์ได้ใช่ไหม
จริงๆหญิงว่าไม่เกี่ยวกับหญิงอะค่ะเพราะว่าจริงๆงานก็คืองานเรื่องส่วนตัว
ไม่แต่พี่กลัวว่าบางทีข่าวช่วงนี้มันไม่มีไงเขาก็อาจจะเอาคุณเข้าไปผสม
มีส่วนเออถ้าจะประเด็น
อ๋อ
ด้วยอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยครับ
ก็ถ้ามันเป็นเรื่องรับมือไหวค่ะเพราะมันก็ไม่มีความจริงอยู่แล้วอีกอย่างก็ภาพยนตร์กำลังจะ
รับมือไหว
on กำลังจะได้ดูกันด้วยก็เป็นกระแสภาพยนตร์ไป
อืม
นะครับเอาละฮะแม่เลยนะส่วนมากคนที่เข้ามาขอคำแนะนำ
ฮะ
เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องชื่อ
ค่ะ ก็มาทั้งตรวจดวงชะตาแล้วก็ให้
อืม
ดูชื่อให้ว่าชื่อเนี้ยของเขาเนี่ย
ครับ
ดีไหม
อืม
จะทำให้เขาสามารถ มีชีวิตที่มีความสุขได้ไหมถ้าเป็นหนุ่มสาวนะคะส่วนมากก็จะถามเรื่องของความรักว่าอยากมีชื่อ
ครับ
ครับ
ที่ทำให้ความรัก สมหวัง
ครับ
นะคะแต่ถ้าเป็นคนในวัยทำงานหรือว่าคนที่เลยวัยทำงานแล้ว
ครับ
ครับ
นะคะก็มักจะเป็นเรื่องของการงานครอบครัว
ครับ
อันนี้นะคะต้อง เรียกว่าเราเอาศาสตร์ของโหราศาสตร์มอญโบราณมาใช้
มอญโบราณ
ใช่ค่ะมอญโบรา
ประกอบไปด้วย
ณนี่ถือว่ามีความแม่นยำสูงมากในเรื่องของชื่อ
ครับ ครับ
นะคะซึ่งจะมีหลัก ถึง 5 หลัก
คือหนึ่ง
นะคะ 1ก็คือเราใช้โหราศาสตร์ไทยเข้ามาร่วมด้วย1หลักคือ
ครับ
ครับ
ดูเรื่องของกาลกินีชื่อจะต้องไม่มีกาลกินี
ครับ
นะคะเพราะกาลกินีนี่มันจะเป็นจุดด่างพร้อยในชื่อ
ครับ
ทำให้ชีวิตเราพลิกผันได้นะคะ
สอง
2ก็คือชื่อนั้นจะต้องไม่เป็นอริกับปีเกิด
ครับ
นะคะเช่นเกิดปีวอกลิงอย่าไปตั้งชื่อสัตว์ที่ไม่ถูกกับลิง
ครับ สาม
นะคะ3เลขศาสตร์ของชื่อต้องดี
ครับ
เลขศาสตร์นี้เราจะแยกมาจากตัวอักษรทั้งสระและพยัญชนะในอักษรไทยนะคะจะมีเลขกำกับ เราก็จะดึงมาจะแตกออกมานะคะแล้วก็เลขศาสตร์ของชื่อกับนามสกุลเมื่อรวมกันแล้วต้องได้เลขที่มีความหมายที่ดี
อืม
นะคะ
สี่ครับสี่ครับอาจารย์ เหลือห้าข้อแล้วฮะ
4ก็คือจะต้องเลือกดวงดาวในการตั้งชื่อนะคะดวงดาวในการตั้งชื่อนี้ก็จะต้องเป็นดวงดาวที่ให้คุณกับเจ้าชะตา
ครับและสุดท้ายแล้วครับอาจารย์
นะคะจะมีดาวความสำเร็จดาวโชคลาภดาวอำนาจดาวบริวาร
ครับ ครับ
สุดท้ายก็คือจะต้องการตั้งชื่อดวงดาวของชื่อจะต้องเดินขึ้นตามฐานตุ๊กตาของดวงชะตาแต่ละคน
คือต้องขอบอกว่าเรื่องแบบนี้บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแต่พูดตรงๆนะครับ
เออ
ชื่อเองเนี่ยบางทีมันก็เป็นของนอกกายนะ
อืม
มันก็เหมือนกับผมมันก็เหมือนกับเสื้อผ้าบางคนถ้าเปลี่ยนแล้วสบายใจบางทีเปลี่ยนแล้วสบายใจมันก็รู้สึกดีกับสำหรับผมนะครับอาจารย์ถ้านอกจากหลักเนี่ยผมเชื่อว่าเวลาเปลี่ยนแล้วรู้สึกดีพอรู้สึกดีเราก็จะทำดีแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำไม่แน่ตรงนั้นนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่า
ใช่ ครับ ครับบอส อืม ใช่ ครับ